ดูสิ สวัสดีทุกๆคน ที่ตามวันนี้เราจะทำอะไรให้มันออกมานี่ ผมน้องเขาฟอกมาแล้วมันจะด่างเนาะ โคนมันออกเหลือง มันน่าจะสามสีเนี่ยหัวเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาโกกยังไง โกกดำยังไงให้สีเสมอแล้วออกมาเงาผมไม่เสียนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็จะใช้ตัวช่วยก่อน ใช้ตัวนี้นะคะ ผมเสียแล้วมันจะช่วยได้ ผมไม่เสีย นี่ ใส่ปลายผมมาเลย ปลายผมที่เสีย เราก็จะมาเป่าแห้งกัน เป่าแห้งแล้วเราก็จะลงสี ลงสวยเสร็จแล้วเราก็จะมาอบไปน้ำกัน ให้สีมันไล่สีเสมอ ไม่ชาร์จอ่ะ
ยังไม่ถึงมองยังไม่ถึงเดี๋ยวก่อน
ไปนี่ก่อนเต้ใกล้หมดยังไง
ยังเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก็ให้ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเป่าเห็ดแล้วเนาะจะไม่ลง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป่าเราก็จะมาลงสีกันละ ก็ใช้ ลูกค้าเอามาเองเบอริน่าเนาะ สีดำ ใช้ถึง2หลอดนะเพราะผม เป็นสีทองต้องกบให้มิดนะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนลง นี่ชอบใส่ถุงมือข้างเดียว คนอื่นก็ใส่สอง <laughs> ใส่ข้างเดียว อึดอัด เหมือนคนนมใหญ่อึดอัด ไอ้คืนเวลาใส่เสื้อในหายใจไม่ออกใช่ไหม เป็นปะ
อืม
เป็นจริง หนักอกหนักใจแล้วเวลาเสื้อในไปรัดเหมือนหายใจไม่ออก อันนี้เราก็ นี่ ส่งเสร็จแล้วเราก็ลงเลย เราจะค่อยๆลง เพราะผมสีทองมาก แล้วกบให้มิดนะนะ ปีนี้ไอ้วัดต้นท่านก็ไม่มีนะ
อืม แมวยื่นยี่แปะเข้า
ทำไมอะ
ตัวข้าวจ้ว
น้ำก็ไม่เห็นอาบไปข้างนั้นนะลูก น้ำก็ไม่อาบทำไมขาวขาว เดี๋ยวก็ทัด
หน้าตามันแปลกๆ
ไอ้นี่ฟันล่อ เป็นไรก็ไม่รู้กินอะไรแข็งหรือไงฟันล่อน้ำลายไหลทั้งวันต้องยา
หล่อทุกตัววะ
ตัวเดียว ไม่เห็นเลย
เอ้ยเอ้ยไอตัวนี้ที่มันนอนอาปากพะเยอะพะเยอะป่ะ
เออใช่
อ๋อเหรอ
เป็นไรก็ไม่รู้
คิดว่าอะไรนี่โอน
อันนี้เราก็โกกแบบนี้
อะไรของเขา
ลูกค้าจะขำเจอแบบนี้อันนี้เราก็จะโกกแบบนี้นะ ค่อยๆ ฟันโล โอ้โหนางสารไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวเพื่อจะได้ตรงได้ติดมั่ง ทำเดียไปเลยสเลย อันนี้คิดเขาไปแค่อบไปน้ำให้ด้วย ลงด้วยอะไรด้วย170นะ ไม่แพงอ่ะเป็นกันเอง ใส่ตัวช่วยเลยผมไม่เสีย นี่เกินจะเยียวยาแล้วผมอะ ถ้าเป็นคนก็เข้าห้อง ICU ทำร้ายมากอะไม่เคยบำรุงเลยไม่เคยบำรุงเลยใช่ไหม ไม่ค่อยเลยอะบอกให้มาอบไปน้ำก็ไม่อบ ปลายนี่ช็อตตลอด รักษาสงสารจังเลย สงสารผมนะ น้ำลายไหล น้ำลายไหลทั้งวันเนี่ยไอ้น้ำอุบปากไม่ได้ควันไม่มี
ว่าอะไรแม่ตัวนี้นั่ง
เราไม่รู้เป็นอะไรอ่ะควันไม่มีเลยไปกินอะไรมาแข็งๆก็ไม่รู้
มันแก้ยังไง
ไม่แก่ ยังวัยรุ่นอยู่เลย
วินกำลองทำไมรุ่นเลย
<laughs> เวลากินก็เห็นแล้วสงสารแทน นั่งน้ำลายไหลใช่ไหมสังเกตว่าทำไมน้ำลายไหลเลย นี่เราก็ทำเงี้ยทีละน้อยละน้อยทั้งหัวเนาะจนเสร็จเนาะ แล้วเราเสร็จแล้วก็เราก็จะไปอบไอ้น้ำกัน ช่างก็จะหุ่น firm เงี้ยเพราะว่ามัน ลดอาหารลูกชอบพากินตอนเย็นอะเสียหุ่นหมด
อืม
เราก็ใส่ไฮโดรเจนน้ำนมด้วยผมก็จะได้ไม่เสียนะ ปิดก่อนโอ้โหเวลาที่เราโกกอะดำมันจะไม่ดำปิดทีเดียวเนาะครั้งแรกเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนน้ำตาล
ถ้าผมดำหมดละข้างหน้าเป็นสีทองกระจุกนักแค่นั้น
น้ำตาลเข้มเราก็ต้องไอ้นี่ เดี๋ยวเวลานั้นก็ให้น้องมาซ้ำอีกทีให้ถ้าดำปื้ดดำปื้ดก็ไม่สวย เราต้องเอาให้นวลหมด หันมาตรงนี้กัน โอเค คนนี้หลายใจอยากจะทำก็จะทำ
เนี่ย
เวลากัดกับผมเสียหมดเพราะว่ามันไม่นี่ไง เพราะผมมันดำอะทำยาก ต้องกัดแย่เลย อันนี้เดี๋ยวก็พยายามทำให้มันกลมกลืนที่สุด
รอสรุปผมเป็นสีทองหัวล้านนักกว่าเดิมอีก
ใช่ รู้นี่ว่ามันดีไม่ดีแต่อยากไง ลองแล้วจะได้รู้ก็ลองกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เนี่ย
ลองจนหัวเดา ลองจนผมเปื่อยแล้วก็เสีย เพราะผมเสียทั้งนั้นแหละ ใจร้อนว่าจะทำก็จะทำ เดี๋ยวเราก็จะดูให้มันกลมกลืนทิ้งไว้สัก ตรงนี้ก่อน15 นาที ให้มันดูให้กลมกลืนแล้วเราก็จะหวีทีหนึ่งลงแล้วถึงจะเข้าอบไอ้น้ำไม่ได้เข้าทีเดียวเพราะเราดูท่าทางแล้วสียังไม่ค่อยเสมอ ผมน้องสีทองเกิน แต่เห็นนี่เด่นนะใช่ไหมสวยแล้ว โอ้แล้วก็ต่อยำเหยือกอยาก
อืม
เห็นแล้วก็สาดเสีย บางทีช่างเจอลูกค้าก็ประสาทเสียเหมือนกัน เป็นช่างก็เหมือนหมอรักษาเนี่ย คนไข้อะ <laughs> คนป่วย ผมป่วยมาก็ต้องดูแล โหปีหนึ่งนะโกกดำตลอดกัดเถอะ ยากเย็น เราจะหลุดได้ไม่มีน้ำยามันไม่อยู่ หมดมากมายก็เอาไม่อยู่ เดี๋ยวเรา15 นาทีเราจะดูกันว่าพอมันกลมกลืนแล้วถึงจะอันนี้เราหวีได้15
เขาอบเหรอ
นาทีตอนที่เราลงเสร็จนะให้สีมันนัวเสมอเสร็จ15 นาทีแล้วเราก็จะไปเข้าอบสัก20 นาทีแล้วเดี๋ยวออกมาเราก็มาเซตกันเพราะว่าคงจะได้แค่เป็นน้ำตาลเข้มเพราะว่าดำปิดคงไม่ดำเพราะผมน้องก็สีทองเนาะ เพราะแค่น้ำตาลเข้มก็สวยแล้ว เพราะสีพวกนั้นจะแรงเกินนะสีดำขี้เล่ นักทดลองไม่เป็นไร โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าอบ มา น้องวิวแม่บอกให้เติมน้ำให้แม่ก็ไม่เตรียม
นั่งอบตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ นั่งตรงนี้เดี๋ยวพี่มาจะดูหนัง กินน้ำอะไรป่ะ
กิน
สั่งไหม
ชี่อะ
สั่งไหม
มีน้ำอะไรครับนี่นะ
ไม่กิน ก็เดี๋ยวเขามาขายอะจะเอาป่ะล่ะ มีทุกอย่างขนมขนมก็มีเดี๋ยวนั่งนี่แหละเดี๋ยวปนาน้ำใส่กัน
มีน้ำ
เดี๋ยวเราก็จะอบกันนะ
ไปฉี่ไปฉี่กัน
เขาก็มีไปฉี่กันก็หน้านี้มันจะฉี่บ่อยเพราะว่ามัน นี่เสร็จแล้วอบแล้ว เดี๋ยวเราก็มาหวีดูกันสิว่าเป็นยังไง เห็นหน้าดีใช่คุณนายขา โอ้หวีเปื้อนหมด โอเคค่ะดำได้ใจ
นี่ก็ดำปี่แล้วเนี่ย
ดำสวยไหมบอกเขาต้องเนี่ยเราก็ถึงบอกว่า ต้องพอเราโกกเสร็จแล้วอ่ะต้องหวีทิ้งไว้สัก10 นาที พอ10 นาทีเสร็จให้มันนัวเราดูว่ามันลงกันเต็มที่แล้ว เราก็ถึงจะไปเข้าอบเพราะว่าเขาต่อผมไว้ด้วยลูกค้าไม่งั้นสีมันจะลงยาก เพราะว่าผมมันเป็นปั้นนะที่ก็ต่อมา เนี่ยพอจะได้ออกมาขนาดนี้สวยขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ มาเซ็ตกันเนาะ มาเป่าแห้งแล้วก็หนีบ ไปโอเคคุณนายค่ะไปล้างก่อน อันนี้ก็ลงเสร็จแล้ว
มันเลือกข้างล่างอยู่
หมดละเหมือนกันหมดอะตุ่มหมดอะ
มัน ได้แล้ว
โอเคค่ะนิ่มดิ ถ้าไม่อบนะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวดูกันพอมันดีๆขึ้นค่อยยอมปิดอีกรอบมัน
เออใช่
ยอม เพราะซี่มันยอมได้ไม่ให้เราไม่เป็นไรไม่ได้กัด
ตีมยอมได้ตลอดแต่เราต้องสูตรของเราคืออบไปน้ำผมไม่เสีย อันนี้เดี๋ยวเป่า นี่ก็ดำสวยแล้วเจ้าขนาดไหนคะ ดำปิ๊ดเดี๋ยวก็โอ้ยอยากจะกัดอยากจะพอกก็ผมเสียแล้วเนี่ยลูกค้า อันนี้เราก็เป่าแล้วโอ้โหก็จะได้ขนาดนี้นะ มันใช้พลังในการทำเยอะ สีกระดอนกระแด่นหมด
นอนทั้งวันแมวนี่มันดีจริงๆมันก็จะเหลือน้ำลาย
เดี๋ยวไปดู ไปดูแบบ ป้าแกงเทโพรสชาติไงวะ ป้า แกงเทโพรสเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มหวาน เดี๋ยวก็ปิดทุกคน
ทำไมอะ เข้าไปไหน
ไม่ใช่ไปดูนี่เดี๋ยวแป๊บดูแกงก่อนแกงอันนี้เราก็เป่าแห้งนะคะ ป้ามาขายแกงถูกมาก20 บาทเนาะ แกงเองก็ไม่ได้หรอก
เขามัน
ถ้าซื้อหมูซื้อมะระซื้อ
เข้าปุ๊บมาละเองปะ
ไม่ปลูกหรอกซื้อเนี่ยแต่ก็ทำคนเยอะไง
เข้ามาประจำเหรอ
อันนี้เดี๋ยวเราก็นั่นนะ ไป ฮะ ไม่ดับ เฮ้ยทำไมไฟช็อตป่ะ รอสงสัยจะนั่นมั้ง
จะมาดับตอนนู้นทำ
มาดับตอนคุณนายยังสวยเนี่ยเราหมดท่าเลย นี่สวยนะคะเนี่ยออกมานะคะ เดี๋ยวเผื่อได้ตรงได้ติ๊บมั่ง ทำให้สวยขนาดนี้ไม่บ่อมไหมปะ แต่จะมีบ้างหัวกิ๊บนิดๆนึงไม่มีไหมลองดู ผมนิ่มดีป่ะถ้าเราไม่ออกไปร้านแล้วแข็งใช่ไหมล่ะ ทำแล้วแห้งแล้งก็รู้อยู่ ค่อนข้างจะเป็นหนอนโทรศัพท์นะ ติดตลอด ที่ผม ตั้งเริ่มมีเอวหน่อยออกกำลังกาย วิทำไมดูเหมือนสัดส่วนยุบแต่ว่าแต่น้ำหนักไม่ลงหรือว่า ไขมันไปเป็นน้ำเนื้อ ใช่ไหมถ้าเราออกกำลังกายใช่
มัน กินดีท็อกมันช่วยไหมช่วยลดพุง
เหมือนว่าไขมันไปเป็นกล้ามเนื้อถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้าน้ำหนักยุบอ่ะแต่ตัวจะไอ้นี่ไงเขาเรียกอะไรหลวมอ่ะใช่ไหม นี่เราก็คุยกันด้วยนะทำมัน เบาๆอันนี้นี่วิธีลงของเราคือลงดำนะแต่ผมสีทองให้มันเสมอก็คือต้อง ค่อยๆหวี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  หวี10 นาที ดู10 นาทีหนุ่มก็พาไปเข้าอกให้มันรู้ว่ามันลงทุกเส้นนะนะ เพราะไม่งั้นมันจะด่างนะ หนีบด้วยป่ะเนี่ย หนีบด้วยป่ะ เป่าแห้งอย่างเดียวเพราะว่าหนีบก็ผมเสีย
ไม่ได้
ผมหนูตรงอยู่แล้ว ก็ดีอ่ะรู้จักรักษาผมด้วยไง นี่ดูปลายต้องจับไปนิ่มๆเลย ไม่งั้นแล้วแห้งเลย
ตอนแรกคนสีทองไม่กล้าออกไปไหนเลยเพื่อน
ก็ไม่ใช่เขินไม่ว่าหรอกแล้วก็หน้ากระป๊อกกระแป๊กเพราะว่าเราไม่แต่งหน้า แล้วก็มันไม่ใช่ว่าสีทองอย่างเดียวค่ะมันเป็นกลายเป็นว่าหัวนึง3-4 สีเงี้ยมันก็ด่าง
ใช่ปะล่ะ
ใช่อย่างเงี้ยโทรมๆออกไปตื่นมาแล้วก็เลยก็ยังดูสวยใช่ไหม <laughs> พอไม่ค่อยแต่งหน้า ทำแบบนี้เลย อันนี้เราก็ดึงแห้งนะเพราะว่าลูกค้าเขา
ไม่ได้ยืมเขียนให้หนูนะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
จะไม่หนีบ เดี๋ยวไปตามพอเราไปสระผมอะไรมันก็หลุดแต่ว่าตอนเนี้ยที่ไม่นั่นให้ก็กลัวว่าพอลาด้านไปแล้วเดี๋ยวมันหลุดเลยใช่ไหมปุ่มมันโคนมันเหลือง เดี๋ยวนั่นเช็ดหน่อย เป็นตรงที่คุณนายผมมันเลยมาไง ไม่นั่นก็จะเดี๋ยวก็โหข้างหน้าเป็นสีทองข้างหลังดำปี ตลกอีก วันนี้ไม่สระให้เพราะว่ากลัวผมเสีย นี่เราก็ดึงให้เงาให้ลูกค้านะ เนี่ยมันจะเงาสวยถ้าเราอบไอ้น้ำอะ ลงสีแล้วอบไอ้น้ำ ฟังเหมือนที่โอ้ใช่ใช่ใช่ตรงนี้วันพระ แกงเขาอร่อยปลาเล็กอะ เนี่ยหม้อเบ้อเร่อเลยใส่หม้อก็ไป5 ถุงนะ เราไปทำเองยังไม่ได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำบุญด้วยไง วันแม่ไง
ที่วัดไหน
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเกิดนั่นก็จะไปไกลหน่อยถ้าเกิด ว่าเขา
ไปกับสามี
ก็ไปกับลูกก็ไปทั้งครอบครัวหรอก โอ้ยไม่ได้ช่วยเลย
อืม
<laughs> อันนี้ก็เป่านะเป่าก็เงาเลยนะฮะ อันนี้ลูกค้าก็จะเป่าแห้งอย่างเดียวเดี๋ยวมาดูกันนะ เมื่อกี้เราไม่หวีทิ้งไว้สัก10 นาที15 นาทีอ่ะมันก็ไม่นัวขนาดนี้หรอก โอเคยัง เดี๋ยวใส่น้ำมันหน่อยใส่ไป กลับไปไม่ได้ทำอะไรนอนเลยว่า ใส่น้ำมัน เหมือนที่ไหนมีงาน ปั๊บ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  โอเคค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมองในนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะข้างนอกนี่ โอเค เสร็จแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันไหนดูนี่ดูหน้านี่ โอเคก็ถูกใจตอนแรกเจอค่อนข้างนั่นเนี่ย อันนั้นเดี๋ยวก็เวลาสามก็หลุดหมดแล้วแหละให้มันนั่นก่อนเดี๋ยวมันจะด่าง บ๊ายบาย สวยแล้วค่ะ สาวน้อยที่ค่อนข้างจะเรื่องมากนิดๆ